สวัสดีครับก็ ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ มาวันนี้ก็คือมี ขอเข้ามาว่าให้แนะนำสำหรับการ เริ่มต้นใช้งาน ระบบโซล่าเซลล์หรือว่าการนำโซล่าเซลล์ไปใช้ โซล่าเซลล์ที่เรารู้จักกันบางท่านก็เรียกว่า อยากจะใช้งาน พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อจะนำไปใช้ ในการเริ่มต้นการใช้งานอย่างถูกต้องเนี่ย คือเพื่อจะทำให้ระบบเราใช้งานได้จริงแล้วก็เหมาะสมกับงบประมาณที่ว่าเราจะลงทุนไปใช้คือเรา เริ่มต้นอย่างถูกต้องก็คือมันจะทำให้เรา จ่าย ใช้งบประมาณที่ น้อยไม่มากเหมาะสมคุ้มค่ากับการลงทุนเพราะว่า แน่นอนละ เราอยากนำไปใช้เราพูดถึงว่าโซลาร์เซลล์ท่านก็คิดว่าอาจจะ ราคามันสูง อาจจะจับต้องไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราเริ่มต้นอย่างถูกต้องเนี่ย เรามาดูกันครับว่า อุปกรณ์นั้นไหน ที่ เราจะ นำมาใช้งานเนี่ยมันกินไฟมากน้อยขนาดไหนนะครับ ทีนี้ เราจะได้รู้งบประมาณที่จะทำนะครับ โอเค อันนี้ก็ เรามาเริ่มนะครับคือถ้าสมมุติว่าเรามี บ้านสวนหรือที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้อยากจะมีไฟฟ้าใช้อยากจะนำเครื่องใช้ไฟฟ้าไปใช้จะเป็นบนรถบนเรือบ้านหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่ มีแสงแดด ที่ เพื่อจะมาชาร์จ ระบบโซลาร์เซลล์ชาร์จประจุ แบตเตอรี่ได้ เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละอย่างนะครับก็คือ อุปกรณ์ พวกนี้นะครับปกติบ้านหนึ่งก็จะมีหลอดไฟแน่นอนต้องใช้อยู่แล้วนะครับ หลอดไฟ พวก ที่เริ่มต้นอาจจะเป็นพวกปั๊มน้ำนะครับ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ถ้าเป็น ที่นี้มาดูกันว่า หลอดไฟเนี่ย ถ้าอุปกรณ์พวกนี้เป็นหลอดไฟทีวีคอมพิวเตอร์ หรือเครื่อง แฟกซ์เอกสารเครื่องสแกนพวกนี้นะครับ พวกนี้เนี่ย กินไฟเนี่ย3112หลอดไฟทีวีคอมพิวเตอร์ ชุดคอมพิวเตอร์แล้วก็หรือว่าเครื่องสแกนพวกเนี้ย กินไฟ ไม่เยอะมากครับ คืองบประมาณ แค่หมื่นสองหมื่นพวกนี้ก็สามารถทำได้ละก็สามารถใช้งานได้อย่างที่บ้านสวนเนี่ยแล้วเราจะใช้อุปกรณ์มีแสงสว่างมีคอมพิวเตอร์พวกนี้เนี่ยก็คือ แผงหนึ่งแบตเตอรี่ ลูกหนึ่งเนี่ย ก็สามารถที่จะเริ่มต้นการใช้งานได้แต่ทีนี้ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับชั่วโมงของเรานะครับว่าจะใช้งานมากน้อยขนาดไหนคือถ้า เราใช้งานเยอะชั่วโมงการใช้งานเรานานเยอะนั่นหมายถึงว่าแผงโซล่าเซลล์เนี่ย มันก็จะเยอะ ตามแล้วก็แบตเตอรี่ ก็จะเยอะตามด้วยเพื่อเก็บสะสมพลังงานไว้ใช้ในตอนกลางคืนหรือตอน เพื่อให้เราได้ใช้อย่างต่อเนื่องนะครับแบตเตอรี่ก็คือเป็นเก็บประจุไฟฟ้า storage เก็บพลังงานเอาไว้ส่วนแผงโซล่าเซลล์เนี่ยเป็นตัว ผลิตไฟนะครับรับ แปลงพลังงานแสงอาทิตย์ไปเป็นพลังงานไฟฟ้าก็คือถ้าเราใช้งานเยอะ เราก็ต้องมีแผงมาก เพื่อจะผลิตไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่อง นะครับให้เพียงพอต่อการใช้งาน ในแต่ละวันนะครับ ส่วน อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ จริงๆพวกนี้ก็สามารถ แจ้งความจำนงได้ว่าเราจะใช้อะไรนะครับแต่ว่าแนะนำปรับ จูนความคิดทัศนะ ว่า ในการใช้งานเนี่ยทำให้เราเข้าใจว่า ถ้าอุปกรณ์ที่เป็นขดลวดความร้อนขดลวดมอเตอร์ขดลวดความร้อนก็อย่างเช่นพวกที่เป็นอุปกรณ์ที่ทำความร้อนทั้งหลายอย่างเช่นเตาอบพวกนี้นะครับ เนี่ยกระทะพวกนี้ หม้อหุงข้าว นะครับ พวกนี้เนี่ยขดลวดความร้อนเนี่ยมันจะกินไฟเยอะกินกระแสไฟเยอะกินพลังงานเยอะนะครับต้องการพลังงานกินกระแสไฟเยอะในการทำงาน ก็เพราะฉะนั้นก็คือ เวลานำพวกนี้อุปกรณ์มาใช้เนี่ยจริงๆเราควรจะแยก ในการทำนะครับ เนื่องจากพวกนี้มันกินไฟเยอะมันทำให้แผงโซลาร์เซลล์เราเนี่ยเยอะตาม บางคนมาอยากจะใช้ โซลาร์เซลล์ใช้ทุกอย่างแต่ว่าพอเจอมีอุปกรณ์พวกนี้ด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้แผงโซลาร์เซลล์เยอะแบตเตอรี่เยอะแล้วอินเวอร์เตอร์เราก็ต้องเลือกใช้ อย่างดีที่ทนต่อแรงกระชากพวกนี้ได้เพราะพวกนี้จะกินไฟ 2 ถึง 3 เท่า ของวัตต์ ที่เขียนบอกไว้ในตอนทำงานเพราะในการเริ่มทำงานณตอนแรกนี่มันจะ กระชาก2 เท่าหรือ3 เท่าขึ้นอยู่กับการออกแบบของแต่ละแบรนด์แต่อันนี้เราทราบและเข้าใจเอาไว้นะครับ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งพวกที่เป็น ขดลวดมอเตอร์นะครับพวกนี้ก็เช่นกันคือเบียร์ไป พฤติกรรมของพวกนี้นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้มันจะกินไฟ เยอะกระชากเยอะในตอนเริ่มทำงานสตาร์ทตอนแรก นะครับ ปั๊มน้ำแอร์ นะครับเครื่องปรับอากาศเนี่ยก็เช่นกัน พัดลมดูดอากาศอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับแล้วแต่ขนาดนะครับเครื่องซักผ้า พวกนี้ก็ต้องการแรงเหวี่ยงแต่พวกนี้เป็นไปได้เพราะเครื่องซักผ้าปกติก็อาจจะไม่เยอะ มากเท่าไหร่ประมาณ350วัตต์450วัตต์พวกนี้แต่ว่าเราก็ต้องเลือกอินเวอร์เตอร์เป็นตัวแปลงไฟ แบบดีๆหน่อย ที่ มันจะทำให้เราใช้งานได้นานนะครับ แล้วก็ คือให้เราเข้าใจก่อนนะครับในการเริ่มต้นการใช้งานเนี่ยว่าเราเข้าใจว่าพฤติกรรมของ เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ละแบบเนี่ยเขาทำงานยังไงเขา ทำไมว่า จะใช้นี่ทำไมต้องใช้แผงเยอะให้เราเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าสิ่งไหนที่จำเป็น แยกตามความจำเป็นจัดมาแล้วก็ เราจะได้นำไปใช้ปรับใช้อย่างเหมาะสม คือ ทั้งนี้ทั้งนั้นในระบบโซลาร์เซลล์จริงๆมันสามารถทำได้หมดนะครับเพื่อตอบสนองความ ต้องการของผู้ใช้แต่ทีนี้ว่ามันก็ต้องดูเรื่องงบประมาณด้วยมันสัมพันธ์กันไหมนะครับกับงบประมาณที่เรามี สิ่งไหนที่ลงทุนแล้วคุ้มค่าต่อการใช้งานคือใน การนำโซลาร์เซลล์ไปใช้เนี่ยเรามันก็อยู่กับการเปรียบเทียบว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม ถ้าเรา เริ่มต้นอย่างถูกต้องเนี่ยผม ทางเราก็เชื่อว่า จากลูกค้าที่ใช้มาแล้วเนี่ยคือเนื่องจากมันใช้ได้งานใช้ได้จริงเนี่ยมันก็ คุ้มค่านะครับ คือเปรียบเทียบกับบางที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ในการลากสายเข้าไป ในการนำระบบโซลาร์เซลล์เข้าไปใช้เนี่ย อันนี้มัน no choice ที่จะ compare กับ อย่างอื่นอยู่แล้วนะครับหรือถ้าเกิดอยากจะเปรียบเทียบเพื่อ เปรียบเทียบกับ เครื่องปั่นไฟ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งแหละคือเครื่องปั่นไฟมันก็จะมีเสียงดังต้องกินน้ำมันใช้น้ำมันปล่อยก๊าซ คาร์บอนออกมาปล่อยมลพิษทุกครั้งที่เราใช้ต้องเติมน้ำมันเราต้องไปหาซื้อน้ำมันมา เติมคอยเติมเครื่องปั่นไฟเราต้องสตาร์ทตลอดแต่สำหรับโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ย มันจะเงียบ กินแต่แดดนะครับก็คือเปลี่ยนพลังงานแสงแดดพลังงานแสงอาทิตย์ไปเป็นพลังงานไฟฟ้าการทำงานก็จะ เงียบ ถ้าเปรียบเทียบกับการ ลากสายไฟฟ้าเข้าไปถ้าเราใช้ไฟไม่เยอะยังไงก็คือ เราทำ จัดชุดอย่างเหมาะสม อันนี้เราก็สามารถเปรียบเทียบได้นะครับว่าความคุ้มค่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เพื่อ ปรับ ทำความเข้าใจให้เราเริ่มต้นการใช้งานที่ถูกต้องนะครับหรือ อยากจะ ใช้พลังงานสะอาดเพื่อ จะช่วยลดมลภาวะคือทุกวันนี้ก็คือการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันก็ เยอะมากนะครับเพราะว่ารถ บนถนนหรือทุกที่ ก็คือ ก็มีเครื่องยนต์ ปล่อยก๊าซจากต่อเนื่องตลอดบนถนนที่บ้านหรือทุกที่ก็แล้วแต่การเดินทางทางน้ำทางเรือทางรถ ทางอากาศ นะครับ เอาละครับ ก็ อันนี้ก็คือปรับ แนะนำนะครับว่าก่อนเริ่มต้นการใช้งานเราจะเริ่มต้นอย่างไรเราจะใช้อะไรบ้างอันดับแรกก็คือเราต้องรู้นะครับว่าจะใช้อะไรเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้าง โดยต้องถ้าจะใช้โซลาร์เซลล์เราต้องประมาณกันประมาณชั่วโมงการใช้งาน นั่นหมายถึงว่า ถ้าเราใช้งานเยอะ นานชั่วโมงที่เยอะแผงก็จะเยอะแบตเตอรี่ก็จะเยอะนะครับใช้งานน้อยอย่างตามเหมาะสมก็ มันทำให้เรา ลงทุนได้อย่างคุ้มค่าและเหมาะสมนะครับอย่าลืมนะครับก็คือฝากเอาไว้สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็สำหรับสไลด์นี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับ สไลด์ต่อไปก็คือจะเป็นการแนะนำระบบโซลาร์เซลล์นะครับในการนำไปเลือกใช้ กับบ้านหรือครัวเรือนหรือสำนักงานออฟฟิศหรือโรงงานอะไรต่างๆก็เพื่อเราจะปรับใช้ได้อย่างเหมาะสมนะครับสำหรับสไลด์นี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ